สายต่อไปครับบินครับ
ครับ สายต่อไปครับจากสุพรรณบุรีนะครับ คุณฐิตามรจากสุพรรณบุรีนะครับ เรื่องรุกล้ำที่ดินครับ สวัสดีครับ คุณฐิตามร
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ
ใครล้ำที่ของเราครับ
เอย ก็คือมันเป็น <coughs> ตรงนี้มันเป็นส่วนที่ที่สาธารณะแล้วเราซื้อมาเป็นทางออกของหมู่บ้านเราจ้ะ
อืม
อืม
แล้วเราก็มอบให้เทศบาลไปแล้วห้าเมตร เราซื้อมาห้าเมตร แต่ว่ามีคนเขามาซื้อที่แล้วเขาไอ้นี่ลุกล้ำเข้ามาในที่ในถนนถนนล้อมรั้วเข้ามาจ้ะ ในถนนเราเรื่อยๆตอนนี้ถนนเรือประมาณสามเมตรรถเข้าออกส่วนลำบากมาก แล้วเวลาฝน
ล้ำละ ล้ำเข้ามาที่สาธารณะที่เรายกให้เทศบาลนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เราซื้อที่แล้วเรายกให้เป็นที่สาธารณะยกให้เทศบาล
จ้ะค่ะค่ะ
เทศบาลก็ดูแลพัฒนา แล้วก็มีคนข้างๆมาซื้อที่แล้วก็มาล้ำเข้ามาในถนนนี้ที่สาธารณะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
จะถามว่า
จะถามว่า ทางเทศบาลเราร้องไปทางเทศบาลแล้วทางเทศบาลเขามาคุยแล้วเขาขอค่ารื้อถอนจะได้ไหมคะ
โอเคหมายถึงว่าคนที่ล้ำอ่ะนะจะมาขอค่ารื้อถอนจากมาขอค่ารื้อถอนจากเราหรือจากเทศบาล
จ้า จากเทศบาลค่ะ
โอเคเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับจริงๆคำถามนี้นะพี่ถนอมนะไม่น่าจะเป็นชาวบ้านมาถามนะ
ครับ
น่าจะเป็นเทศบาลนะมาถามพวกเรา
อืม ครับ
เพราะจริงๆเป็นหน้าที่ของเขาเลยนะครับ
เป็นหน้าที่
อืม
คนที่ขอคนที่บุกรุกที่ของรัฐตอนนี้ถือว่าเป็นที่ของรัฐนะครับที่เขาซื้อที่เป็นทำถนนเข้าออกหมู่บ้านและได้ยกนะครับไม่ว่าจะยกด้วยวาจายกด้วยการแสดงเจตนายกด้วยหนังสือหรือหนังสือไม่มีหลักฐานอะไรก็แล้วแต่แต่เทศบาลเองได้มาปรับปรุงรับรับมอบไปแล้วนะครับการแสดงเจตนานั้นถือเป็นที่ดินของรัฐ
ใช่ ครับ
บุคคลใดที่เข้ามาบุกรุกที่ดินของรัฐมีความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับแล้วก็มีหน้าที่ตรงรื้อถอนสิ่งของและบริวารออกนอกด้วย นอกจากมีความผิดแล้วนะครับมีโทษจำคุกแล้วเนี่ยมีหน้าที่ตรงรื้อถอนด้วยหากเทศบาลไม่อาจทางเจ้าของไม่ทำหากเทศบาลทำการรื้อถอนสามารถคิดค่าใช้จ่ายจากเขาได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมว่าก่อนที่ทางเทศบาลกับพี่ๆชาวบ้านจะไปแจ้งความเนี่ยผมว่าออกซะก่อนดีกว่านะครับอย่ามาขอค่ารื้อถอน
อืมครับ
ผมว่าเราต้องคิดถึงคำนึงถึงสาธารณประโยชน์ของรัฐอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมไม่ได้พูดถึงใครแต่พูดถึงความเป็นอยู่ในสังคมที่การบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ครับ
แต่เทศบาลเองถ้ายังดื้อดึงอย่างนี้ชาวบ้านก็ขอให้เทศบาลไปร้องทุกข์ดำเนินคดีฐานบุกรุกที่ดินของรัฐได้ครับ นะครับ
มีโทษจำคุกเลยนะพี่ทิตาพรฮะ
แต่
ถูกต้องครับ
ครับ
จะจะแต่ว่าเนี่ย ข้อไปสองปีและยังไม่ได้เลยเขาเขาพูดมา
ครับ
พี่ขอ
เป็นแบบเนี้ย
พี่แจ้งไปเทศบาลแล้วใช่ไหม
จ้าค่ะร้องเรียนไปทาง
ครับ
เทศบาลอะไรเทศบาลเทศบาลอะไรครับ
เทศบาลแล้ว เอา เทศบาลเมืองอำเภอสองพี่น้องจ้ะ
เทศบาลเมืองสองพี่น้องนะ
ครับ
จ้า
โอเคเดี๋ยวเราประสานให้แล้วกัน นะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ประสานไปทางปลัดเทศบาลให้ทราบว่าที่คุณพี่ทิตามรนะเดี๋ยวทีมงานบันทึกหน่อยนะมะป้าบุ๋ม
ครับ
นะบันทึกเรื่องนี้ให้สมบูรณ์นะแจ้งปลัดเทศบาล
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับให้ทราบว่าเนี่ยชาวบ้านเขาก็มาร้องว่ามีผู้บุกรุกที่สาธารณะเนี่ยซึ่งเทศบาลดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ย
ครับ
และไม่ดำเนินการใดๆจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกก็ไม่ทำนะครับจะสั่งให้เขารื้อถอนก็ไม่ทำ
ครับ
เดี๋ยวมันกลายเป็นว่าเทศบาลโดนหนึ่งห้าเจ็ดเสียเองเนาะอาจารย์นะ
จ้าจ้า จ้าเนี่ยแหละ
ครับถ้าทำรั้วทำอะไรเนี่ยเป็นเป็นพรบอาคารหมดเลยนะพี่ถนอมปักเสาลงรั้วลวดหนามนี่พรบอาคารเลย
ใช่
ผิดทั้งพรบอาคารผิดทั้งบุกรุกที่ดินของรัฐครับผิดหมดนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจบังคับใช้กฎหมายทั้งนั้นเลยครับครับผม
อืม อ่าสองปีแล้วนะพี่ฐิตามรที่ว่าใช่ไหม
จ้า ค่ะค่ะค่ะเวลาฝนตกน้ำท่วมเพราะว่าน้ำมันออกไปไม่ได้ <laughs> ก็เลยยิ่ง
ใช่ครับ
พี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่พี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
ลำบากเข้าไปใหญ่ ห้าทับห้าค่ะ
อ่าทับห้าหมู่ที่
ไม่มีหมู่ในเขตเทศบาล
อ๋อตำบล
อืม
ครับ
เออเทศบาลซซอยอะไรท่าน
ตำบลสองพี่น้อง
ตำบลสองพี่น้อง
ถนนศรีสำราญสาม
ไอ้ศรีสำราญสามแล้วไอ้ถนนไอ้ที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อไหม
จ้า
ซอยมีซอยไหมพี่คือ
ซอย
ซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่งมันมีเป็นชื่อซอยมันมี
ที่
แผ่นปูนบังลี่คอนกรีตค่ะ
ไอ้ที่เป็นปัญหาใน ที่ซอย ที่มีปัญหานั่นคือซอยหนึ่งนี้ใช่ไหม
จ้าซอยละซอยหนึ่งซอยบังลี่คอนกรีตนี่แหละค่ะแต่ เข้ามาสุดซอยมีปัญหาต้นซอยก็ไม่มีปัญหา
บางลี บางลีคอนกรีตนะอ้าวเบอร์
อืม
จ้าค่ะ
พี่เบอร์พี่ฐิตามรเบอร์อะไรเบอร์โทร
ศูนย์หกสามศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
ห้าสามสามสองค่ะ
ครับ ห้าสามสามสองอยู่อยู่พี่อยู่สองพี่น้องนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปงานศพพ่อไวยพจน์หรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
จะไปไหมจะไปปะ
<laughs> ว่าจะไปอยู่ยังยังไม่ได้ไปค่ะ
จะไป อ๋อฝากกราบศพด้วยนะป้านะ
อืม
จ้า
อืมคนสองพี่น้องนะครับเสียใจ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไหมพ่อไวยพจน์เสียไปเสียใจไหม
จ้า เสียใจค่ะเพราะว่าเป็นญาติญาติกันด้วยอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้ๆวัดแถววังน้ำเย็นแถวนั้นเหรอ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อืมเป็นญาติๆกันด้วยนะเอาละ
อืม
จ้า
สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวจะได้ประสานทางปลัดเทศบาลให้นะครับ
อืม ครับ